1 กันยามีอะไรวะ อ๋อ collab เหรอ
<laughs> ยังไม่ เฮ้ย
敵はまだ遠くね。迎えに上がりましょうか。
หนึ่ง เพื่อนเหนียวใจเย็นก่อนดิไอสัตว์มึงจะเอาของไว้หมดเลยตอนนี้เพื่อนต้องทีมมีของสู้ไม่ได้
私のそばで守ると言ったのはどうなったの？
少しは学習したらどう？
โดนไปดิ เรียบร้อยกูฆ่าได้โดยที่กูยังไม่ได้คิวเลยด้วยซ้ำ
私に駆られなさい。
บินเว้ยบินเว้ย
กูเลี้ยงสาวใส่มันอะไม่ได้ขยับเลย
มึง กูชามให้มันอยู่ในนั้นอะเห็นตะเกียงที่ไหม้อยู่ปะ
เออโอ้โหเละดิเฮียโดนนั้นน่ะ
เออ แล้วมันก็ตายเลยเว้ย
ตายดิไฟแรงไฟแรงชิบหาย
กูชาม กูชามให้มันอยู่ตรงนั้นอะ
โอ้ยไฟโคตรแรงกูบอกเลย
ไปไหนอีกตัวหนึ่งวะเมื่อกี้กูเห็นอีกตัวหนึ่งอะอยู่ไหนวะ
เทียนไห่โดนกูเก็บไปแล้วเนี่ย
ไม่มันมีอีกตัวหนึ่งอะ นี่ไงไอสัตว์
ใจเย็นเพื่อนกำลังไปเติม จีหญิงหมอก
わね。
กลายเป็นอยู่
処刑のお時間ね。
มันยังยืนต้นอยู่อะ
ไอ้ที่นี่ AFK เนี่ย
เอา AFK เหรอ เชียร์แล้วเพื่อนเราโดน
行きなさい。狩りの開始ね。
ตาเอ๋ใครอยู่ข้างหลังเอ่ย
แค่โดน
くるみに負けるの。君は光栄。
โดน
自分を抑圧しながら生きるなんて。そのため
รอบ สวย
いただくわ。
เอาหน้าแล้ว
くるみ本気になるの。
ฟาดออกโอ้โหแม่งว้าวกับโลก อีเสือไปไหนอ่ะ
ไอเสือตายหาไปแล้ว
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ย มันจะชุบเพื่อนอะ
เฮ้ยมันชุบแล้วมันชุบแล้ว
ดับเบิลอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเสือเอ้ยแม่งมันได้ดูบ้างเหรอวะ โอ้ยเหี้ยกูกดตีวอล์กช่วยมันเลยแบบแม่ง
คุณลูมิแม่งอติพอดีว่ะมึง
เห็นละกูนั่งดูอยู่
この痛みを忘れないでね。
เห็นพอมันออกจากตีวาร์ปเข้าลม
อ้าวตายไปแล้วเหรอ
เกิดฟรีเลยกู เฮ้ยเมื่อกี้มันยืนต้นมันคือคุรุมิเพิ่งเกิดเนี่ย
คุณลูมิตายหาไปรอบนึงแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ศพมันยังยืนต้นอยู่เลย
はあ、もういいわ。
持ってけ。敵に渡すよりマシだ。
อุตส่าห์ทำอุตส่าห์อะไรฉวยแล้วแม่งเปิดที่ไอ้เหี้ย
เปิดไอ้เหี้ย
เลือดกูมีอยู่แค่นั้นกูว่าตุยเย่สิครับ
ไอ้เหี้ยเสือแม่ง ไม่ได้เรื่องเลยอะ กูไปช่วยมันไอ้เหี้ยมันทิ้งกูเฉยเลย ช่วยใคร ปั๊บเลยไอ้เหี้ย
持ってけ。敵に渡すよりマシだ。
ดูวีดับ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 
ไม่เอากูเล่นเอง
ดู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  ดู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 
暗闇は満ちた。
ไอเทียนหายหน้าสงสารสุดแล้วไม่ได้เล่น เก็บได้ธนูไอ้เหี้ยโดนกูนวดยับยับ แต่แมตช์ก่อนหน้านี้โคตรชอบเลยไอ้เหี้ยมุมตายมึงแม่งโคตรดีเลย เหลี่ยมยังสวยอ่ะ อีกฝ่ายหนึ่งครบไอ้เหี้ยอีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นกู
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
持ってけ。敵に渡すよりマシだ。
กูเห็นมันไฟกันตรงนั้นกูเลยแบบออกมาตายนอกไฟแบบเนียนๆเนี่ย คือพามันมาพายตัวน้ำอ่ะ
เออ เหลี่ยมดีจัด ออกเลย ชุบมึงง่ายแบบไม่ต้องระแวงเลย
คืออยู่หลังโขดหินพอดีเลยเว้ย เฮ้ยหิน
もったいねえな。
処刑のお時間ね。
กูเริ่มหลอน
いいわ。
ศพเก่าพวกมึงแล้ว วิ่งผิดทางบ่อยมาก
よっ。これ、思ったより便利ね。
เอายาไหมกูมียาใหญ่ 6 เม็ดอะ
มีหกเหมือนกัน ไม่เหมือนรอบก่อนเลยรอบเมื่อกี้โดนทิ้งยาหมดดากเลย รอบนี้มี
เอ้ยไอ้เหี้ย
私に続けばいいの。
มันลงที่เราว่ะ airdrop อะไปดูดีกว่า ตรงนี้รอบๆที่กูเลือกมามันไม่มีใครเลยเว้ย
มีแค่ไอ้ตีเมื่อกี้ ลูมีแม่งแสบเหี้ยเลย ยับเลย
เอ้ยเดี๋ยวข้างล่างนี่มันเป็นถ้ำนี่ มึงตีกล่องดิข้างล่างมันเป็นถ้ำอะ
どこか懐かしい感じがするわね。
มีใครมาฟ้อนเหี้ยอะไรอยู่วะ นิว มีคนฟ้อนดาบคู่อยู่
敵はまだ遠くね。迎えに上がりましょうか。
เฮ้ยมันไม่ได้ฟ้อนแล้วอีกเข้มบวกกัน
いいわ。少しは学習したらどう？
あなたたちの魂のなんて呪いことか。
には
よっしゃ、ぶった切る。
してあげる。
อุ้ยโดนเบิร์น
しばらくはこれで我慢ね。
たぎる力。あなたたちの魂のなん
โอเค
เอาหอกทองไปดิ
ไฟยังรอดอยู่ เก็บไปก่อน
ไงนะ
ไฟยังอยู่เหรอ
ไปยังอยู่
มันไม่ตายวะ
ไอ้นี่มันโดน1-1กับกูนะมันแพ้อะมึงคิดว่าไงวะ
พัฒนาออก
กูชามแม่นกว่าแถมกูชามจังหวะดีกว่าด้วย
เออมีกล่องข้างในก่อนเราไม่เก็บมา
しばらくはこれで我慢ね。
ทำไงค่อยว่า เกาะไม่มีเกาะมึงมีอ๋อมึงใส่เกาะเลยเกาะม่วงเหรอ
ฮะ เขาม่วง ยืมเอ้ยไหนวะ
ไหน อ้าว ไฟเปลี่ยน
และก็มาเพิ่มจำนวนศพให้ตรงนี้
โอ้ถ้าโยโตมาตีตรงเนี้ยสนุกแน่
นะฮะ
ไอ้ภูเขาเนี่ยไอ้ซอกเนี้ย
あっちにアイテムがあるかもしれないわ。
ถ้าโยโตมันอันตีนะไอ้เข้ม ถ้าโยโตไม่ได้อันตีตรงนี้นะมึงเอ้ย
พอดีว่าตัวนี้พี่เล่นคมกว่าว่ะเมื่อกี้
skill shot มึงแม่นอยู่แล้วอะ
มีทูน่าอยู่ข้างในอ่ะไม่เอาอ่ะ
กูหาเมรีทูน่ามันได้แค่ max HP
ทูน่าไม่ได้อะไรเลย ได้แค่พลังกาย12
ก็นั่นแหละ max HP พลังกายของหยกอะกับไอ้รูพรสวรรค์ที่เราใส่มามันคนละอย่างกัน มันเขียนพลังกายเหมือนกันก็จริงอะแต่พลังกายจากไอ้นั่นอะ จากไอ้รูนพรสวรรค์อะ มันคือ stamina แต่พลังกายของหยกอะก็คือ max HP มึง กูอยากใส่ reduce damage มากกว่า
暗闇は満ちた。
โดนเบาลงไงโอกาสรอดก็มากขึ้นไงเลือดเยอะโดนแรงเข้าเดิมก็ ไม่ไหว
ตัวหนึ่งหนึ่งกันแม่งแพ้ แล้วกูเป็นดาบฟ้าด้วยนะ
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
มาดูเกรดอาวุธนะไม่มีเกรดดีๆเลย ฟ้าทั้งตัวเลย
เนี่ยไม่เอาหอกทองมา
มีรูนเหรอไม่มี
ไม่มีอ่ะไม่มีเหี้ยอะไรเลย
持ってけ。
มีแค่หอก
敵に渡すよりマシだ。
ไม่เล่นเหรอ
これ、思ったより便利ね。どこか懐かしい感じがするわね。
โอ้ skill นี่สั้นไอ้เหี้ย
ไอ้กระเป๋ามึงเต็มยังนะ
เต็มหมดแล้ว
สเปียร์สตอม
ออกมาก็ได้ขวาแนวตั้งขวาเกิดกลายเป็น เหี้ย ท่าแบบ
行くわ、ハント開始。
ไม่งเลยเป็นลิงเลยเหี้ย Reduce damage 20%อ่ะ แล้วก็ได้ attack 10%ก็ถือว่ากลางๆอ่ะ
ร่างกาย 24โจมตี14
ของกูกลางๆอ่ะ แบบ พอถึกบ้างมี damage นิดหน่อย
ไปไหนดิ
ไม่รู้ว่ะ บวกของทองด้วยน่าจะเดือด
あっちにアイテムがあるかもしれないわ。
ทำไมไอ้ดอกมันลงแถวไอ้นี่บ่อยจังวะแถวจุดแรกก็บ่อยมาก บ่อยเกิน เฮ้ย โดนรับ quest ตันหน้า
ตอนนี้ quest ไร่เยอะไว้ quest ไร่กับ quest นี่เยอะมากเลยเนี่ย
ขอพรเยอะชิบหาย
ขอพรตรงนู้นก็มีอีกอันหนึ่งนู้น
แต่ rune ไม่มีอ่ะ quest เยอะแต่ว่าส่ง rune ไม่ออก
あっちね。私を信じなさい。
ไปเตียเดี๋ยวกูรับอีกอันหนึ่งฮะ
ไอ้ดอกก็จะลง
ที่เดิมไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ข้างหน้ากูไม่ใช่แล้ว
遠くに敵がいる。
เดี๋ยวละ
きっとあそこね。女の勘ってやつよ。私に追いつけるかしら。
よっしゃ、ぶった切る。
行きなさい。
สวย
เมื่อกี้มีตัวหนึ่งตรงเนี้ยเนี่ย
楽しいことをしたいと思っていたの。ちょうどいいわ。
เดี๋ยวละ
<laughs> 一緒に楽しみましょう。そのダいただくわ。
คุยไง เฮ้ยมันเหี้ยมาก
よっ。
竜王の怒りを思い知れ。たぎる力が戻ってきた。
終わりなき大厄災が来るだろう。
私たちの縁もこれで切れたわね。
ตากูดีพอที่จะตามมึงทันด้วยเงาคู่ทอง ไอ้
โอ้โห
ทิกเกอร์กระบองสองท่อน
รูนมันไม่ตรงกับไอ้นี่สักอย่าง
ดี
ไม่ตรงกับอาวุธสักอย่าง
แล้วกูก็ได้ของทองมาใช้แหละ
痛に満ちた顔で
มันดึงจาก airdrop แน่เลยเพื่อน
震えおののけ。
ไม่ใช่แอร์ดรอปเป็นดาบคู่เอ้ยดาบใหญ่ม่วง แอร์ดรอปกูดึงคนแรกเลยลงมาปั๊บกูดึงเลย
อ๋อมันดึง
กูเองอะ ทาแม่นไปล่ะแถมตามแม่นด้วยดมกลิ่นเนาะ
เออ เลยเฮียเมื่อกี้ กูยังหาแบบไอ้เหี้ยหมุนเมาส์หาอะไร ขึ้นบนแล้วว่าอะไรแม่งถึกไว้เหี้ยอันตีมัน หาย
敵のお出ましだ。
眩しいわね。
มาแล้ว
敵のお出ましだ。
ตัวโตนะระวังเลย
行くわ。
โอ้ยเยอะจัง
狩りの開始ね。
อ๋อ บอกให้แล้วบอกให้แล้ว
行きなさい。
มันยังไม่ตายเหรอ มันไม่ตาย
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
恩に報いぬ奴は人として終わりだ。
があるなら言ってみなさい。その魂、いただくわ。
いい状態になったわ。
ตัวอันตียังไม่หมดเลย
しばらくはこれで我慢ね。
บล็อกก็หมด น้ำหมดแล้ว
俺様のための餌食になるがいい。追ってけ。またそれ。
แต่ก็รอ ไม่แก
ไอ้เหี้ยเวอร์วิน เวลลิงอ้าวของดี
暗闇は満ちた。
これ、
โอ้โหนิวดูมันดิ
思ったより便利ね。
これは興味深いわね。
ตัวเลย
ดูมันดิ
เรื่องของทองนี่หว่าว่าแล้ว
มีแท่นทองเก็บไว้ก่อนได้ปะ
ตีมันแรงจังไอ้
เฮ้ยกระบองอะไรไอ้นิวโคตรสวยเลยดูดิ กระบองปะ
เห็นแล้วเฮ้ยเหลือ1-1ว่ะ
เฮ้ยกูว่ากูชามแม่นพอสมควรนะนิว
เดือดเลยเดือดเลย
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
28 28 ตีล่าข้าวหัวเรานี่ไม่ทำอะไรว่า แต่รับมาเรียกว่าตีโยโตรับจะแล้วมึง
ちょっと我慢して。
逃がさねえぜ。
あなたにロックしたわ。
สวย
いただくわ。
ต้องโดนชามคนอย่างมึงอ่ะ
処刑のお時間。
เฮ้ยเฮียเฮีย
狩りの開始ね。
ไอ้เฮียเทียนไทยเทียนไทยช่วยด้วย
魅了させてあげましょうか。
ชิบหายแล้วอย่าโดนจับนะ
เฮ้ยไม่ทันแล้วเพื่อน ไม่ทันแล้ว กูฆ่าเพื่อนมันไปแล้วอ่ะ
受けた恩必ず返す。
นี่เสือเราไม่คมว่ะ กดตายแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งหนึ่ง
ไม่ได้ดูมัน
หนึ่งหนึ่งว่ะ
ไม่ดูมันเล่น แต่มันเสียเปรียบอะอยู่ในวงอะให้มันอยู่ในหมอกอะ
แต่เกาะมันเต็มนะมึง
เออกอดเต็มก็ใช่เดี๋ยวเลือดมันโดนหักไง
ไม่แต่
เรียบร้อยชนะ
คือฝั่งนู้นมีแค่เลือดครึ่งหลอดแต่ไอเสือเลือดครึ่งหลอดกับไอ้นี่นะ
เกาะเต็มข้อ
กูว่ากูชามแม่นพอสมควรเลยนะ